โยกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาสุ่มหัวบาวันกันนะ เฮ้ย ไม่ใช่ หนวดเคราบาวันนะครับ มาดูว่าผมจะหมดกี่เพชรนะครับ ผมก็มีงบทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งผมอยากได้แค่อย่างเดียวนั่นก็คือ หัวบาวัน เฮ้ย ไม่ใช่เคราบาวันนะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่นะ ผมชอบสุดละสองอันนี้ แต่ว่าอันนี้ผมมีแล้วนะฮะอีกรหัสหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ก็เท่นะท่านผู้ชม เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวอ่ะ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยชอบกันนะมั้ง แต่ผมว่ามันก็เฟี้ยวดีนะ ซึ่งเราจะมาเอาแค่หนวดบาวันนะครับ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะ บอกเลย จัดไปโคตรคุ้มนะครับ อืม ผมว่ามันจัดเลยเลยมา เดี๋ยวจะมาสุ่มกัน อยากให้แม่งออกเลยอะแบบสุ่มปุ๊บออกเลยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอดูของในตู้นะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีประมาณนี้ เราไม่สนใจของของดีอะเรามาดูของเกลือดีกว่า ดู อยากจะถามว่า จี เอ็ม เอานี้ใส่มาทำไม กูไม่อยากได้เช่าเลย เนี่ย เอา เอา เอาเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งโทเค็นใส่ทั้งตู้มันยังจะดีกว่านะ จี เอ็ม เฮ้ย จี เอ็ม อยากให้ผมหมดเพชรเยอะอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผม การตลาด จี เอ็ม นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวทริคในการสุ่มวันนี้ผมก็จะ สุ่มทีละหนึ่งครั้งนะฮะ สุ่มไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดมันออก แปดโทเค็นปุ๊บ ผมก็จะสุ่มสิบครั้งทันทีครับ มันเป็นสูตรนะครับ มาดูว่าสูตรนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่า อยากได้หน้าบาวันไว้ ออกมาเถอะนะ นะ บาวัน บาวัน บาวันโนหนึ่งมา let's go ทีละรอบ มาผู้ชมปั๊บ ปื้มหนึ่งโทเค็น ชิคชิคปูมหนึ่งโทเค็น เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา อย่าทำแบบนี้ เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เอา เฮ้ย มาทำไมเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง เฮ้ย เออ สอง โอ้ ไม่ค่อยดีเลย ขอแปดได้ป่ะ โอ้โห มาทำไมหนึ่งอันน่ะ โอ้ โอ้ มาทำไมอ่ะ หน้ากากโศก โศกกลังอ่ะ โอ้ เอามาทำไมอ่ะ น้อยเกิน โอ้ สาม ขอแปด ขอแปด เฮ้ย มันมีจริงไหมเนี่ย แปด แปดโทเค็นมีจริงเปล่า เอ้ย มีจริงไหมเนี่ย เฮ้ย มีจริงหรือเปล่า เฮ้ย เอาใส่มาในตู้จริงหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ออกเลยอะ จี เอ็ม จี เอ็ม เกินไปอะเปล่า เพชรผมจะหมดแล้วนะ สามโทเค็น เฮ้ย เห็นออกเยอะสุดแค่สามโทเค็นนะ เฮ้ย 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 จี เอ็ม มันจะไม่ออกจริงหรอ จี เอ็ม ถามจริง แปดโทเค็นอะ แปดโทเค็นอะ จี เอ็ม จี เอ็ม ไอ้เหี้ย จี เอ็ม แปดโทเค็น แปดโทเค็นกูอยู่ไหน จี เอ็ม เอ้ย จี เอ็ม หลอกผมปะเนี่ย จี เอ็ม แปดโทเค็นอะ เอา ไหนอะแปดโทเค็นผม จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม หลอกดาวผมโม จี เอ็ม ทำไม จี เอ็ม ทำอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เหี้ยนึกว่าหัวบาวัน อ้าว my god กี่โทเค็นวะเนี่ยไม่ได้ดูอะ เฮ้ย ได้หน้าตัวอะไรมาไม่รู้นะ ใช้กี่โทเค็นวะ ประเด็นคือผมมีนะไง อย่างตะลึงนะฮะ มันเท่ไหมเนี่ย แต่กูอยากได้หน้าบาวันนะขอหน้าบาวันได้เบ้า ขอไม่การันตีเก็บกี่โทเค็นวะร้อยสามสิบ อืมเดี๋ยวตรงนั้นทั้งหมดเยอะ Let's go ขึ้นมาขยับเท่า in my soul โอ้โหแปดโทเค็นมันมีจริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่เค้กโอ้โหชุดมาทำไมปั๊บ มาอีกแล้ว ปึ๊บโอ้โหมาทำไม มาทำไมเฮ้ย ขอโทเค็นดิ พี่เอาโทเค็นพี่ไม่ต้องการของโสเพงไอ้น้องเอ้ยเอามาทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ย โอ้ยแปดโทเค็นมันมันมีจริงป่าวะ เฮ้ยแปดโทเค็นมันมีจริงป่ะนี่ เปิดตั้งนานแล้วไม่เห็นได้แปดโทเค็นเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเกม เกมดีมีคุณภาพเฮ้ยเกมดีน้ำมันเฮ้ย เฮ้ย มีจริงไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีจริงไหมเนี่ยแปดโทเค็นกูเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่เห็นมันออกเลยวะ โอ้ย ทำไมสุ่มทีละครั้งมันเกลือจังวะ ไอ้เชี่ยอย่างเกลืออะไรวะ ลองสุ่มทีละสิบดิมันจะออกแปดโทเค็นปะวะ มาตูม ถามจริง หกสิบเพชรได้เจ็ดโทเค็น คุยมึงอ่ะ โอ้ย เอาแปดโทเค็น จี เอ็ม จี เอ็ม มันก็ใจร้ายเกิน จี เอ็ม โอ โอ้ จี เอ็ม แม่งเอ้ย จี เอ็ม กูจบละ จี เอ็ม จี เอ็ม เอ้ย จี เอ็ม โอ้ จี เอ็ม เอ้ย ไอ จี เอ็ม เอ้ยสองอันมา อ่ะอันเดียวแล้วมา ออกกางเกงให้กูอีก เออ ไอ้เหี้ย หมดโคตรเยอะ ตีไปประมาณห้าร้อยเพชรนะครับ ซึ่งผมมีโทเค็นเดิมของเดิมอยู่แล้วนะ ก็เลยใช้น้อยนิดนึง โอ้โหโคตรแพงเลยว่ะ แม่งไม่ออกให้ผมเลยแต่ได้ได้สองหน้ามา ได้หน้านี้มาฮะ โคตรตึงไม่รู้ใช้กี่โทเค็นนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดู มาเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยครับสำหรับหน้าบาวัน let's go หนวดเขาซานต้า เดี๋ยวไปลองแต่งเลย อูของอย่างเยอะ นี่ทีเด็ดเราติดดาวเลย แต่งทรงผมอะไรดีนะ ทรงตั้งเฮ้ยเฟี้ยว ทรงนี้ก็เฟี้ยวหัว เอาอันนี้มันมัน มัน มันคุมหน้า ปึ๊บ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 ประมาณเนี้ยแต่งแต่ละสไตล์ เฟี้ยวนะเฟี้ยวนะทำเป็นเล่นไป ชอบผมแล้วก็สุดละแม่งซื้อมาแพงเว้ย ตาสายฟ้า ใส่ชุดแบ็คก็อตไป ชุดตัวนี้ แม่งทะลุหนวด เอาว่ะ นี่ หน้าตัวตึงอย่างเท่ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเห็นก็บอกอัปเดตระบบใหม่เออไอ คนที่เติมเยอะแล้วมันสามารถดูได้ ไหนวะ โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ฟู